สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผม สวัสดี
สวัสดีครับพ่อ
อ่า
ครับครับสวัสดีครับจากพ่อดาบเสียระยองเด้อ
โอ
โอ้้
พ่อดาบเซียนระยอง
ได้ยิน โอ้ได้ยินแต่
นั่งอยู่สวนทุเรียนนี่ล่ะโอ้ยหา
โอ้ได้ยินได้ยินแต่ชื่อบัดนี้เพิ่งเห็น
ทีมงาน คิดฮอดจะดอกหลายปีเลยบ่ได้โทรหากัน
โอ้ครับผมครับผมเอาขอบคุณหลาย
โอ้ครับผม
ๆ ที่อ่าคิดฮอดเนาะลูกหลานทางช่อง YouTube
ครับผม
ครับเบอร์โทรมัน มันหลายเบอร์มันจำไม่ได้
อ่าอ่าธรรมดาบางครั้งก็บ่ได้รับพ่อ
อืม
ครับ
เอาเป็นจังไดเป็นจังไดชื่อว่าฮือห้าคืออีหยังก่อน
มัน เอามา
ถือจักใบก็ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ถือยี่ห้าใบ
ยี่สิบห้าใบบ่พ่อ
ครับรางวัลที่สอง
รางวัลที่สอง
โอ้โห
ยี่สิบห้าใบ
สี่เออสี่เก้าหนึ่งหนึ่งสี่หก
ป้าดโถไปซื้อจังไหนที่ยังถือคักถือเนี่ยแต่พ่อ
เอาซองละแสนมา
ฮึ
หกทีบางหันเดีย
โอ้
ซองละแสน
เออซองละแสนจากเมียคุณนายเขา
เอามาวัดอันนี้วะจ้ะ
ครับผม
เอามาแบ่งปันให้เอามาจากภาคใต้พุ่นนี่
ครับผม
โอ้เลขซองละแสน
เออเอามาจากภาคใต้เอามาสองงวดงวดแรกมาหกศูนย์งวดที่สองมาสี่สี่สองมันก็ถือตลอดเนาะ
อนุญาตครับ
มันใจเนาะ
อืม
โอ้มั่นใจ
ซื้อ ลอตเตอรี่เบิด
หลายคนใจอันนี้
สี่ล้านนึงวะ
ครับผม
โอ้โอ้เป็นเอ่อเอาถือมาจากงวดแล้วก็พ่อ
ถึงมาสองงวดเพิ่งมันมันเพิ่งหลุดงวดบางหัน
โอ้ถือมาสองงวดแล้ว
เออ มันหลุดงวดเดียว มันหลุดงวด นี่มันสิบ่เข้าว่างวดนี่ซะเนาะ
อ๋อ
พ่องวดแรกเพิ่นให้มาตัวใดซองละแสนนี่
หกศูนย์
ให้หกศูนย์ตัวเดียว
ให้ตัวเดียว ย้ำบอกว่า เพิ่นบ่บอกว่าบนเด้อแต่ว่าถือตารางอย่างเดียว
อ่ะ
อืม
มันเข้าตารางอย่างเดียวนะแต่ว่างวดบางงวดที่ล่าสุดมันบ่เข้าแต่ว่า
อ่า
ไปดันกันซื้ออันบ่ซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้ดอกรางวัลที่สองของเขาน่ะ
โอ้
อืม
งวดแรกให้หกศูนย์เข้าตรงๆนะพ่อเนาะ
แม่น
งวดที่สองให้ตัวใดพ่อ
สี่สอง
ให้สี่สองออกสี่สองล่าง
โอ้โอ้โทตรงๆเลยอีก
อืมงวดบางงานให้หกสี่ให้วิ่งสี่มันพันแล่นขึ้นบนซะเลขสี่นั่นน่ะแต่เลขวิ่ง้เขาบ่เคยขาดเด้อเลขวิ่งเขาถือตลอด
โอ
ครับผม
โอ้
เลขวิ่งเขาเข้าตลอดเลย
อืม
เป็น
เพราะว่าบนล่าง
เป็นต้นเหตุที่ว่าซ่องละแสน เนาะพ่อเนาะ
ครับก็มั่นใจเนาะจนกวดซื้อสามจังหวัดเลยแหละ
ป๊า
ป๊าดโธ่
ลอตเตอรี่
ดโถ
ไปกวดเสื้อตั้งสามจังหวัด
กันบ่ถือกันเป็นลมอยู่นั่นแหล้ว
อืม
งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สาม
ครับ
อ่า ให้วิ่งซีเนาะพ่อเนาะ
ให้วิ่งสีถือรางวัลที่สอง
พ่อเลยไปคว้านซื้อ
สี่
สามจังหวัดเลย
สามจังหวัด
สามจังหวัด ซื้อทัดสิบห้าสุดละสิบห้าสุดละยี่สิบสุดละ
เออ
ยี่สิบห้าสุดละสามสิบ
โอ
เออ
้
ซื้อทัดบ่เอาได้ใบใบน้อยบ่เอา
โอ
โอ้้
คือสองงวดมาน่ะ
อืม
ถือสองตัวรางมา
อืม
ซองละแสนนี่
ครับ
เนาะหกศูนย์ก็ออกรางเนาะ
ครับ
สี่สองก็ออกราง
อืม
ก็เลยมั่นใจ
มันเป็นแต่ลงทุนเด้มันมันเป็นแต่ลงทุนเด้หวยเขามันมาเม็ดเดียวไหม
โอ้
โอ้
ครับผม
ปาดโทษปาดโทษพี่น้อง
อืม โอ้ย
แต่ว่างวดที่ผ่านมา
FC บ่
เพิ่นให้หกสี่วัติพ่อ
แม่น
อ่าพ่อเลยไปกวาดซื้อสามจังหวัดเลย
งวดนี้สิไปพุ่นแล้วงวดนี้งวดนี้สิไปจังหวัดเลยงวดนี้
โอ้
โอ้
ไปมองมันเลย
ไปมองมันเลย แต่ว่าเอาเงินล้านไปให้อันอ่าเจ้าของไงอีปัวอยู่อันจังหวัดระยองแล้ว
โอ
โอ้
้ อืม
คิดว่าสิเข้างวดนี่คิดว่าสิเข้า
พ่อ พ่อไปหาซื้อหกสี่แม่นบ่บาดนี้ก็เลยได้รางวัลที่สองนี่แม่นบ่
เออ
โอ
สี่เก้าหนึ่งหนึ่งสี่หก
้
โอ
ห้นึ่งสี่หก
มัน หนึ่งสี่หก
ลงท้ายด้วยหนึ่งสี่หก
โอ้โทษโทษผู้ใดซื้อลอตเตอรี่นี่มีโอกาสถึงรางวัลที่สองคือพ่อหลายขนาดตัวนี้
ห้วย
ยี่สิบห้าใบไว้ที่พอ
ยี่สิบห้าใบแล้ว
ว้าจักแสนละพี่น้องเอ้ยบาท
บวกลบคูณหารเนี่ยได้หาล้านได้กำไรล้านหนึงยังวะ
ยี่สิบห้าแสนเป็นเท่าไหร่ท่านนะ
ปาด
ได้กำไรล้านล้านล้านหนึ่งบัตรมาถือกะถือต้นนาอ่าสี่สองแปดอีกได้สองแสน
อืม
โอ้ โอ้เบ็ดเสร็จนี่ได้หลายไปได้พอรางวัลที่สองนี่ได้หลายไปได้ยี่สิบห้าใบนี่
ครับครับ ฮะ หาล้าน
ห้าล้านเลยบ่
ห้าล้านหนึ่ง
แมนใบละสองแสนเด้
โอ
โอ้
บ่เคยถือจักเทียพี่น้อง
้อืม ยี่ห้าสองพันห้าแม่นหลายอีหลี
ก็บ่ มัน ก็บ่เคยถือจักเทื่อแล้ว
ห้าล้าน
มันไปดันถือจังไดเนาะมันลูกฟุกซื่อละ
โอ
โอ้
ครับผมอืม
้ คนมีดวงเนาะพอเนาะ
อืม
ก็โอ้บ่ถือจังไดเนาะลอตเตอรี่เต็มทุกปุ๋ยเนาะ
โอ้ย บาดนี้เท้าหาเบอร์โทรกันติพอก็เลยคิดฮอดกันเตี้ย
เออ นั่งอยู่สวนทุเรียนไว้รุ่นเก่าๆเคยร่วมงานนำกันก็ไปไปบอกบุญ้กับเจ้ากันนะหาแล้ว
โอ
โอ
บาดโคตรหาให้
้ครับผม
เอาเอา
ลุงน้อง
อืม
หาอันมาหาเฮงไงฝ่ายพ่อในสู
อื ม
ครับ อืม
เขาเลยเขาเลยเบิ่งเอาผมเบิ่งซ่องมาหาเฮงอยู่พ่อมา
อื
เอ ครับ
ม เอางวดนี้มี
เอาเบอร์โทรมาด้วยว่าบอก
มีของแถมพร้อมพ่อสวัยก็อยู่น้ำกันเลย
อืม
เมื่องวดนี้
ครับครับเอาเอาไปแบ่งไปแบ่งบุญเด้อ
แบ่งปัน FC ทุกคน
อืม ครับผม
แบ่งบุญแบ่งบุญแบ่งแนวทางให้
ครับ
อืม
อืม
มักก็ซื้อบ่มักก็ให้ผ่าน
อ่า
ครับผม แมนครับผม
ของหมูนี่
สาธุ
ซองละแสน
มันไผบ่ฮู้หรอกว่ามันสิออกตัวใด
แม่นครับผม
เออ แมนครับ
แต่ว่าของจริงเอามากินซองละแสนคันมันถือกระจายเขาคือกัน
อืม ครับผม อืม
โอ้
มัน
ของแท้ของแท้
สายมันสายเมียตำรวจน่ะนะ
โอ
อืมครับผม
้
อืม
มันสายลูกน้องเขา
อ่า
อืม
มาจากปากใต้หมดละเขา
ครับผม
อืม
คุณนายเขา
อืม
เอาพี่น้อง
แต่เขาบ่ย่านดอกกัน
อ่า
เงินซ้ำนี่
โอ
โอ้ครับผม
้
พอมันเข้าให้เขามันบ่มีปัญหาดอก
แม่นครับ แม่นครับ
งวดนี้ได้
บางหันกัน
อืม
บางหันกันแม่นพวกกันกันซื้อวิ่งกันได้ได้ละได้ฟรีเลยละเงินบ่ได้ไปจ่ายเขาละ
โอ
โอ้ครับผมอืม
้ ออกศูนย์สี่เนาะ
อืม ออกศูนย์สี่ตัวเดียว
วิ่งสี่วิ่งสี่
วิ่งสี่ตัวเดียว อืม
เอางวดนี้พ่อได้มาไปสิมาแบ่งปัน FC ทางช่องนี่
ได้มาแล้วว่าไปขึ้นเงิน
ฮะ
ไปพอไปขึ้นเงินพอดีลูกน้องมันเป่านกหวีดจราจรอยู่
โอ้
เออ
มันเห็นป้ายทะเบียนพ่อแล้วมันบอลมันมันพวกมือใส่
เออ
โอ้
มันว่าพ่อมาหยังตัดทุเรียนบ่เอาเงินมาเข้าธนาคาร
ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย
บ่แล้วก็เงิน เงินถือเลขซ่องละแสนแล้วแบบ
ฟาด
ครับ
เอ้า
โทษ
อืม
ซ่องละแสนจังไงมันบ่เข้าเนี่ยมันบ่เข้าจังไงได้
อืม
ตั้ง25ใบพุ่นว่ะ
โอ้
เออ
ดวงมาแล้วพี่น้องเอ้ย
มันเข้าตัวไหนมันเข้าตัวไหนล่ะคุณพ่อก็นี่เด้สี่เก้าหนึ่งหนึ่งหกสี่นี่แหละว่ะ
อ
อืม ครับผม
ื มเอาพี่น้อง
มันไปเข้ารางวัลที่สองเนาะพ่อเนาะ
อ่า
เอารางวัลที่สองไงแล้วมันหารางวัลหนึ่งเนาะ
อืม
อืม
งวดนี้สิบ่บุกฮอดอ่านมองต้นตอของรางวัลเลยลอตเตอรี่เลย
โอ้ ครับผม อืม
กะขึ้นเคียงไปลงขอนแก่นพุ่นละ
โอ
โอ้โธ่อืม
้ เอาบัด
มันจังสีได้สุดใหญ่ได้สุดคักๆ
ครับ อืม
เอาสุดละมันมีอยู่ว่าลอตเตอรี่สุดละร้อยใบมันมีอยู่ว่ะ
โอ
โอ้ มันมีบ่ตีมันมีบ่สิ
้ย
เออ
เอาเมานี่ตี
เออ มันมีอยู่ว่าถามว่ามัน
โอ้คันมีก็สิเอาเลยแมันบ่พ่อ
แต่มันบ่เขาเรียกเกิดมันตามรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจังได
เออ
อ่า
มัน
อืม
ปาด
บ่อิหยังก็บ่แน่บ่นอนเด้ล่ะ
ครับโอกาสมีเนาะครับเนาะอืม
ครับผม อืม
เป็นจังไดพ่อซ่องละแสนนี่
พ่อ
อ่า
ออกมานี่แห่งว่า
สองงวดติดแล้ว
ครับผมสองงวดติดแล้ว
สองงวดติด
เออเพิ่งมาหลุดงวดนี้ล่ะนี่คือขันมันขันมันดันนี่คืองวดที่สี่เด้อ
อืม
งวดนี้เป็นงวดที่สี่
แม่น
ครับ
ที่ผ่านมามันหลุด แต่มันก็บ่หลุดแบบ ปัดปัดตูดได้แต่ว่ามันก็เข้าบนอยู่เรียกวิ่งใช่ไหม
ครับผม
ก็ถือว่าเลขเขาเข้าอยู่นะแต่ว่ามัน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 บ่นี่
มันบ่กามเนาะพ่อเนาะ
มันบ่บ่บ่จะนะขานมันจะนี่ห่วยสิได้ถึงรางวัลที่สองที่ถือถึง
อืม อ่า
เลขสองตัวพร้อมของไว้ลองเบิ่งเป็นหยัง
อ่า รางวัลเลขสองตัวท้ายพร้อมเตี้ย
เออเรียกลอตเตอ้รี่เต็มทั้งปุ๋ยเนาะ
โอ อื มพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปหอบมาเป็นกระสอบเลย เนาะ
ว่าอยากแบ่งอยากแบ่งปันน้ำไปแล้วอยาก
โอ
ครับผมอืม
แบ่งปัน้นี่นะ
อืม
ก็อยากแบ่งปันให้น้ำคามีโชคลาภเนาะพ่อเนาะอืม
เออ การ
ครับผม
สวบมันบ่เข้าไปไปหรอกแง่บ่นั่น
อ่า อืมเฮาแบ่งบุญไปน้ำเนาะพ่อเนาะ
อืม อืม
ครับ
อืม
ถ้าได้เงินซื้อปอกซื้อปุ๋ยว่าซั่นแหล้ว
ครับผม
อ่า
ลงให้ลงหน้าเนาะ
ครับ
เอา
อ่า
อืม
เอาได้เวลาแล้วบ่
ครับผมได้ได้พ่ออืม
ครับผม
ถังเดียวเด้อให้กลับน้ำให้วิ่งสาม
ครับผม วิ่งสาม
ครับผม
จดแล้วบ่
ครับผม
ศูนย์สามเด้อ
ศูนย์สาม
หางเดียวนี่แหละให้กลับน้ำ
โอ้ครับผมศูนย์สามหางเดียวให้กลับด้วย
เลขเขาเจ้าตีตีเขาเจ้าออกแต่เลขล่างเด้อ
โอ
อ้ืม
ครับผม
แต่ส่วนเลขวิ่งนั่นสามารถขึ้นบนได้
อืม
ตัวเน้นๆนี่ก็ศูนย์สามนั่นพอเนาะ
แม่นแต่ย้ำให้กลับน้ำ
ครับให้กลับน้ำครับ FC ครับผม
อืมส่วนผมผมกลับ เสมอกันเลยแหละ ผมบ่ได้คิดมังเลขหางเดียวเนาะ
เน้นล่างเนาะพ่อเนาะ
อืม
เน้นล่าง เน้นล่าง
ครับผม
อยากขึ้นบนก็ก็แล้วแต่อีพ่ออีแม่สุขทุกคนนั่นแหละ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวจะสิพิจารณาเอาพี่น้องเรียกหางเดียว
ครับ
เม็ดเดียวหางเดียว
เรียกหางเดียว งบเดียวซ้ำ
อืม อ่า
แล้วก็บ่แพงเงินแค่แสนขอมันถือ
ครับผม
พ่อใหญ่ดาบเสียนย่องใจายเอง
อืม โอ
ครับผม้อืม
เหลืออยู่เหลืออยู่หางวดเด้อ
หือ
โอ้เพิ่นสิให้จักงวดพ่อ
เบ้ากันนะว่าเก้างวด
โอ
โอ้้ งวดนี้เป็นงวดที่สี่เนาะพ่อเนาะ
คิดว่าคิดว่าบ่ทันได้แค่ว่ามันมันบ่ทันได้สายนะ
โอ้แมนแมนแมน
ครับผม อืม
มันบ่ได้บั้นปลายว่า
อืม
งวดที่เก้างวดที่เจ็ดเด้อ
เออ
มันหัวจะเริ่มแรกนะ
ครับผม
อืมเพิ่งเพิ่งสามงวดเนาะพ่อเนาะ
ครับเพิ่งสามงวด
อืมผ่านมาแล้วสองงวดโอ้
อืม
ผ่านมาแล้ว
โอ้ผ่านมาแล้วสามงวด
สามงวด
อ่า
ครับผม
นี่คืองวดที่สี่
ครับอืมงวดที่สี่
เขาการันตีคือกันเพราะว่าพวกสายอันคุณนายเขาเขาเขาหาแต่แบบนี้แหละ เพราะว่าเขารวยทั้งนี้
ครับผม
ครับผม
อืม
อ่า ถ้าใครอยากวิ่งก็คือวิ่งสามเนาะพ่อเนาะทั้งหมุนทั้งทั้งล่าง
ครับ ครับผมบางหันมันก็แล่นขึ้นบนได้แหละบางหันเลขวิ่งเขาเจ้า
อืม
ครับผม
ที่ที่ผ่านมาเขาเลขวิ่งพร้อม เขาเทิง
อืม
เลขสองตัวพร้อมที่ผ่านมาน่ะ
อืม ครับผม อืม
มันสายเมียตำรวจเขา
มีตัวเดียวว่ามีเพิ่มเติมแมันว่าพ่อชุดนี้มีคือชุดเดียวเท่านั้น
มีซ้ำนี่แหละแล้วก็บ่แปรเปลี่ยนซ้ำ
อืม
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
บ่มีเปลี่ยนแปลง
ปาดโทษพี่น้อง
บ่มีบ่มีโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายยังไงซองละแสนเนาะ
เออ
โอ้
เออไม่
ว่าจะ
ไม่มีโค้งสุดท้ายไม่มีเปลี่ยนแปลง
อืม
ครับ
อ
ออกคือืออกคือออกนั่นแหละแต่ว่า
ม อืม
เอาเงินล้านไปมัดจำเขาไปเรียบร้อยแล้วให้เขาไปหาให้
โอ้ เอาเงินล้านไปมัดจำไว้แล้วนะครับ
โอ้
FC ครับผม
ปาดโทษ
อืม
แต่ก็ยังเสียวอีกอยู่
เม็ดเดียว ครับ
พ่ออยู่ไสก็สิ
เออ